ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมแก้ปัญหาเกี่ยวกับนาฬิกาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ คือนาฬิกา Seiko เรือนนี้นะครับปกติอาการก็จะเป็นแบบ เดินเดินหยุดๆนะครับ เวลาเขย่าเขย่าไปก็หมุนไปแล้วก็ตั้งไปแล้วก็จะเดินอยู่พักนึงแล้วก็หยุด เดินแล้วก็หยุดนี่ครับ คือผมก็ทำการแกะซ่อมนะครับ จึงรู้ว่าอาการนี้เกิดจาก ตัวม้านะครับ ม้าที่อยู่ด้านในนะครับเขามีอาการแบบสึกหักนะครับปลายม้าเขาหักไปด้านหนึ่งนะครับ ทำให้ ขามันไม่ตรงไม่เสถียรแล้วก็ทำให้นาฬิกาก็เดินเดินแล้วก็หยุดเดินก็หยุดนะครับผมก็ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณตัวเล็กๆนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะ เล็กมากเลยครับตัวนี้เป็นขาเป็นม้าทำหน้าที่คือ เตะจักรให้เดินนะครับเตะจักร ข้างในนะครับ ให้ขยับนะครับถ้ามันมีการสึกหรอหรือหัก มันก็จะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ นี่คืออะไหล่ชิ้นใหม่ที่สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะทำการ เปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เมื่อใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จะมีวิธีเปลี่ยนอันนี้ผมเครื่องนี้ผม ทำการถอดแล้วก็ล้างเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะทำการถอดชิ้นส่วนที่อยู่ด้าน นอกเครื่องด้านนอกนะครับด้านแล้วก็เพื่อที่จะใส่ส่วนประกอบส่วนตัวม้าที่อยู่ด้านในนะครับนี่ผมล้างเครื่องมานี่ฮะ ผม ถอดล้างเครื่องทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมประกอบส่วนที่ต้องประกอบก่อนไปแล้วก็ไม่ต้องรื้อมาใหม่นะครับถอดเฉพาะ ตัวที่จะ ใส่ม้าตัวที่เสียนี่เข้าไปก็พอนะครับ นี่ ขั้นตอนตรงนี้มันจะค่อนข้างจะเร็วนะครับ ไม่เสียเวลามาก ถอดออกก็ประกอบตัวใหม่เข้าไปได้เลย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นจักรกรอกนะครับตัวที่เราถอดเนี่ย จักรกรอกก็ทำหน้าที่แกว่งนะครับมันเป็นเส้นลวดเส้น ลวดเล็กๆนะครับเส้นสปริงนะครับเส้นสปริงเล็กๆมันสามารถถ้าเบี้ยวถ้างอถ้า ผิดรูปนิดเดียวก็จะทำให้นาฬิกาเดินไม่ตรงเดินเพี้ยนได้เลยนะครับ นี่เราต้องค่อนข้างระวังพิเศษนะครับ ถอดเอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะทำการถอดชิ้นส่วนตัวที่ทับ ตัวม้านะครับ ถอดตัวนี้ขึ้นมานะครับตำแหน่งม้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ใส่ชิ้นใหม่ใส่อะไหล่ชิ้นใหม่เข้าไปนะครับ ม้าที่เราสั่งมา งานตรงนี้ต้องค่อนข้างจะระมัดระวังนะครับเพราะว่าม้ามันหักง่ายมากเลยนะครับเล็ก งานนาฬิกานี่ระวังคือ2อย่างนะครับหักกับหายนะครับถ้าหายนี่ก็หายากเหมือนกันนะครับ ถ้าหักนี่ก็จบเลยครับต้องซื้อใหม่เลยนะครับเพราะพลาดนิดเดียวกดมือวางหนักนิดเดียวก็จะหักได้เลยนะครับ ต้องหมุนหาตำแหน่งเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปให้ตรงตำแหน่งนะครับวางไปตรงๆเลยนะครับแล้วก็เคลียร์แล้วก็วางจับแผ่นทับไปอีก ชั้นหนึ่งนะครับ วางเบาๆมือครับอย่าเพิ่งกดนะครับถ้ายังไม่ลงตำแหน่งถ้ากดปั๊บเนี่ยหักได้เลยนะครับ ก็เคลียร์ดูนะครับเคลียร์จากให้ขยับได้ ถ้าเราฝืนมือนิดนึงก็จะ ทำให้เบี้ยวได้นะหักได้นะครับ อันนี้ถ้าลงตำแหน่งได้แล้วก็ใส่น็อตได้เลยครับ ขันน็อตให้เรียบร้อย เมื่อเราขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็จะ ขันหมุนลานเข้าไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้พลังงานเข้าไปแล้วก็เราจะเขี่ยตรงม้านะครับเขี่ยขาม้าดูว่าจักรทำงานได้หรือยังครับ เมื่อถ้าเราเขี่ยก็จะรู้ว่าจักรเดิน นะครับจักรทำงานหมุนขยับ เราก็จะ ประกอบตัว จักรกรอกเข้าไปต่อนะครับ งานตรงนี้ก็ต้องใจเย็นพอสมควรนะครับ วางลงไปเบานะครับถ้าวางลงไปมันเข้าที่จักรก็จะทำงานเองเลยนะครับก็จะ แกว่งนะครับนี่ฮะ ถ้าเราวางไปตรงๆเข้าที่เขี่ยนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็จะ จักรเขาถ้าเราใส่ทุกอย่างถูกต้องก็จะ จักรก็จะหมุนทำงานได้เลยนะครับถ้าเราเห็นแกว่งจักรกอกจะแกว่งแบบนี้ครับ แสดงว่า จักรเดินแล้วนะครับ เราก็จะใส่น็อตปิดนะครับ การขันน็อตนี้ก็ต้องแบบค่อนข้างจะเบามือมากเลยนะครับ เมื่อจักรหมุนเรียบร้อยแล้วก็ขัดน็อตให้แน่นเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับถือว่าทำงาน เช็ค มาดูด้านหน้านิดนึงนะครับว่าเดินเรียบร้อยไหมเข็มเดินแล้วครับ เดินเรียบปกติแล้วครับ นี่คือ น่าจะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ประกอบอะไหล่ที่ เหลือนะครับให้เรียบร้อย คือ จักรม้า หักนะครับตัวนี้ เราก็ซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็จะเดินนาฬิกาก็กลับมาเดินใช้งานตามปกติแล้วครับ ประกอบอะไหล่ชุดที่เหลือนะครับ ตัวนี้เป็นโรเตอร์ตัวเก็บพลังงานนะครับ โรเตอร์ตัวนี้จะแกว่งต้อง ขันเข้าไปแล้วก็เราทดสอบว่าหมุนได้ไหมครับต้องหมุนได้360 องศานะครับหมุนรอบทิศทางนะครับตัวนี้ เพื่อที่จะ เก็บพลังงานเข้าลานนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะเป็นขั้นตอนการ เก็บงานปิดฝานะครับเช็ด คราบนิ้วมือคราบเหงื่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดฝาเข้าไป แล้วก็หมุนฝาให้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ประกอบสายเกือบเข้าที่นะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากชอบคลิปนี้หรือมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ